สวัสดีครับเซลล์ปลั๊กนะครับ วันนี้ปลั๊กก็จะมารีวิวนะครับ วิธีการ ปลด เบรกมือไฟฟ้าให้เข็นได้นะครับ เวลาเราไปจอดซ้อนคัน ในที่ต่างๆนะครับผม ซึ่งในส่วนของตัว เบรกมือไฟฟ้าเนี่ย นะครับ เวลาจะ ปลดเป็นเกียร์ว่างนะครับ เมื่อเราดับรถแล้วเนี่ย เงื่อนไขไม่ยากเลยครับทำตามปลั๊กนะครับผม วันนี้ปลั๊กอยู่กับเจ้า Altis นะครับ ตัวปี 2021 แล้วนะครับ เป็นตัวท็อป นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว มาทำตามปลั๊กนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะต้องหยิบกุญแจรถมาก่อนนะครับ กุญแจรถนะครับ ก็ต้องเอาไส้นะครับ เอาไส้ของกุญแจออกมานะครับ ไส้นะครับ โอเค ได้ไส้ออกมาแล้วนะครับ ไส้ของกุญแจตัว smart key ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เอาไส้ตัวนี้นะครับ ใช้เมื่อเราจะเลื่อน นะครับ จากเกียร์ P ไปเกียร์ N นะ โดยการที่จะเสียบเข้าไปในช่องนี้ แล้วกดลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ บีบ เจ้าตัวขาเกียร์ตัวนี้จะมีที่บีบอยู่นะครับ บีบแล้วก็ดึงลงมานะครับ ตอนที่เราดับรถแล้วนะครับ ทำยังไง นะครับ ง่ายๆเลย นะครับ เหยียบเบรกก่อนครับ เงื่อนไขเลย เหยียบเบรกครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ย เบรกที่เท้าเรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้กด นะครับ ตัว P ที่มีไฟสีแดงเนี่ยนะครับ ตัวเบรกไฟฟ้าเนี่ย กดลงครับ จากนั้นเนี่ย ไฟก็จะดับลงนะครับ ปล่อยเบรกก็เลยครับ ปล่อยเบรกที่เท้าเรา เสร็จแล้ว ดับแอร์ครับ ก่อนดับรถทุกครั้งเราต้องดับแอร์ก่อน แล้วก็กด ดับรถได้เลยครับ ปึ๊บ จากนั้นเนี่ยเห็นไหมครับ parking brake เนี่ยไฟจะดับ ซึ่งต่อไปเนี่ยคือการที่เราเลื่อนจากเกียร์ P นะครับ ลงมาที่เกียร์ N นะครับ โดยการที่กดตัวนี้ลงไปนิดนึงนะครับ กดเอาสลักเนี่ยกดเข้าไปในนี้ นะครับ แล้วก็เอามือนะครับ บีบ นะครับ แล้วก็ดึงฐานเกียร์ลงมานะครับ นี่นะครับ พอดีมือหนึ่งพักถือกล้องอยู่ นี่ครับพักทำได้แล้วนะครับ เมื่อดึงลงมาที่เกียร์ N แล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าสัญลักษณ์ตัว P นะครับ ที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยก็จะดับลง แล้วก็ตัวฐานเกียร์เนี่ย เกียร์ก็อยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ N นะครับ แค่นี้ครับ เราก็สามารถที่จะเข็นได้แล้ว แล้วก็เอากุญแจที่เป็นสลักเนี่ยออกนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราออกจากรถครับ เมื่อออกจากรถนะครับ ก็กดล็อก รถได้เลยนะครับโดยการที่แตะ2ขีดตรงนี้ที่เป็นตัว2ขีดปุ๊บ รถก็จะล็อกติด1ครั้ง เรียบร้อยครับรถล็อกแล้วนะครับ ทีนี้ก็สามารถที่จะเข็นรถได้อ่ะปั๊กมา test ให้ดูนะครับเข็นได้ไหม นะครับเข็นให้ดูสดๆเลยนะครับ รถหนักมาก พูดครับ นี่เข็นได้แล้วนะครับ เข็นได้แล้ว นะครับ นี่ง่ายๆแค่นี้เองครับผม ครับ test ให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ทีนี้เวลาเราจะเข้ารถสตาร์ทรถนะครับเราเข้ารถ นะครับมาระบบ smart key เนาะ ปึ๊บเข้ารถแล้วสะดวกสบายมากเข้าไปครับเหยียบเบรก ปิดประตูก่อนครับ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทได้เลยไหมยังครับผม เนื่องจากฐานเกียร์อยู่ที่เกียร์ N อยู่นะครับรถจะยังสตาร์ทไม่ได้ นะครับ ต้อง เลื่อนไปที่เกียร์ P ก่อน แล้วเหยียบเบรกครับ เห็นไหมครับ ที่จอจะขึ้นว่าเหยียบแป้นเบรกแล้วกดสวิตช์ power เพื่อสตาร์ทปุ๊บแค่นั้นเองครับ ระบบไฮบริดเนี่ย เวลาสตาร์ทจะมีคำว่า ready นะครับ ขึ้นมาที่จอแค่นี้ครับรถสตาร์ทแล้วเงียบกริบ นะครับ แล้วก็เปิดแอร์ได้เลยครับ จะกดปุ่มออโต้ก็ได้หรือหมุนที่พัดลมก็ได้ครับ แค่นี้เองครับ แล้วเราจะให้ parking brake หรือเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยทำงานเหมือนเดิมทำยังไง ดึงตัว parking brake นี้สวิตช์ดึงขึ้นครับ แค่นี้เองครับ เบรกมือไฟฟ้าก็จะกลับมาทำงานให้เราเหมือนเดิมแล้ว ง่ายๆแค่นี้เอง นะครับ ส่วนเบรกโฮตัวนี้อ่ะปักแถมให้นะครับ ก็คือเอาไว้ใช้ในกรณีที่เรานะครับจอดติดไฟแดงรถเข้าเกียร์ D อยู่นะครับแล้วเรากดสัญลักษณ์ เบรกโฮไว้ปุ๊บนะครับ เงื่อนไขคือต้องคาดเข็มขัดแล้วก็อยู่เกียร์ D นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราเหยียบเบรกแล้วเราใส่เกียร์ D ไว้เนี่ยรถจะขึ้นคำว่าโฮนะครับทำให้รถเนี่ย อยู่ในสถานะเบรกนะครับ ให้3นาที นะครับผม แล้ว พอเราแตะคันเร่งรถก็จะเคลื่อนตัวไปให้เองเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคอยเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ แล้วก็สลับไปคันเร่งไม่ต้องครับ ตัวเบรกโฮตัวนี้มาช่วยเรื่องของตัวเรื่องนี้ครับอ่ะปักแถมให้2เรื่องวันนี้นะครับ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวบักมีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในเพจ นะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube นี่ให้บักด้วย เป็นกำลังใจบักด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวบักมีอะไรมาฝาก นะครับรอติดตามชมกัน ครับงั้นพวกเราไปก่อน สวัสดีครับ